คือครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับบ้านผมไฟดับตอนนี้ผมก็ใช้ไฟจากไฟฉายที่แม่ผมถืออยู่ พ่อผมตรงนั้นแม่ผมคือถือไฟฉายอยู่นะครับ ตอนนี้คือเขาบอกว่าเดี๋ยวไฟจะดับแล้วพ่อผมก็บอกว่า กล้องตกอันนี้ผมใช้กล้องมือถือ บอกว่า อีกนานก็เลยไปปอกทุเรียน ปอกทุเรียนเสร็จปอกเสร็จผมกัดไปได้คำหนึ่งปุ๊บ ไฟดับทันทีครับ ผมกินทุเรียนเห็นหน้าผมไหมเนี่ย เห็นหน้าไหม เห็นหน้าไหม เห็นนะ เห็นไหม ผมกัดทุเรียนอยู่เห็นไหม โอเค เห็นใช่ไหม ดูนะ เดี๋ยวก็ส่งข้อความมา นี่ครับผมทุเรียน ตอนนี้อยู่ในห้องครัวครับ เมื่อบ้านผมไฟดับมันก็จะมืดๆนะครับ บ้านผมมีส่วนหนึ่งเป็นใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ดังนั้นเราจะไปอยู่ในส่วนนั้นของบ้านกันครับ ทุเรียนเราก็จะวางฝากไว้ตรงนี้ อย่าไปส่วนที่มีโซลาร์เซลล์กัน เป็นส่วนที่ไฟมันเป็นไฟโซลาร์เซลล์ มืดหน่อยนะครับมืดหน่อยมืดหน่อย จอไม่ได้ดำแต่ว่าคลิปอะดำ จอไม่ได้ดำผมยังอยู่โอเคเปิดประตู ไปหลังบ้านนะผมอันนี้เตาแก๊สโอเค ไปหลังบ้านครับ แต่บ้านยังสว่างสว่างอยู่ โอเค นี่ ตรงนี้ครับผม เป็นไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับอยู่ใต้ต้นมะม่วง ก็ครับ ไปดูบริเวณหน้าบ้านกันว่าหน้าบ้านเรา มืดขนาดไหนนะครับดูครับ เดี๋ยว บ้านทุกหลังครับผมไฟดับ ไฟทุกหลังในหมู่บ้านไฟดับ ตรงนั้นครับผมเป็นไฟจากถนน ทางด่วนนะครับโห เปิดเนี่ยครับผม นี่ไฟหน้าบ้านก็ดับครับเห็นไหมเห็นไหม แสงไฟนะคือแสงที่จากไฟฉายที่ผมฉายอยู่นะครับ นี่อันนี้คือประตูหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรถพ่อที่เพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน ขับรถตรงนี้ ผมไม่ค่อยเก่งอุ้ย ใช่ก็มันจะตกนี่ ตรงนั้นคือไฟหน้าบ้าน ที่มันไม่ติดแล้วก็ บ้านทุกหลังที่อยู่หน้าบ้านผม ไฟดับครับ ต้นไม้ครับผม นี่อันนี้สวน ก็มืดครับผม ความจริงมันไม่ได้มืดขนาดนี้นะ แต่เพราะผมถ่ายมันก็เลยดูมืดๆหน่อย แล้วเท้าผมก็ไปสะโดน้ำไปสะโดน้ำคืออะไร ไปโดน้ำ จะ ลอยน้ำกระจายยังอยู่ตรงนี้เลย โอเค ในนี้คืออะไรนะ ไม่มีอะไรกระถางเปล่านี่ก็กระถางเปล่า อ้าวเดินไปหลังบ้านทำไม นะครับเดินไปหลังบ้าน เข้าบ้านทำไม ไปหยิบทุเรียนไปกินอะไร
พอนี้อยู่
มันคืออ๋อ ยากันยุง เดินครับผม เดิน
นั่งตรงนี้
พ่ออยู่นั่นพ่ออยู่นั่น เห็นไหมเห็นไหมพ่ออยู่นั่น
พอแล้ว ไป
ผมกำลังที่จะ ฉีดยากันยุง คลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับ คลิป เกมคลิปเอาชีวิตรอด 1.17 EP 2 ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวไฟจะดับ <laughs> ขอปิดคลิปไปก่อนจำได้ไหมครับนี่ครับมันดับจริงๆครับคุณผู้ชม ครับผมไม่ได้หลอกเพื่อที่เป็นข้ออ้างปิดคลิปนะครับ มันดับจริงๆครับคุณผู้ชม นะ ดับทั้งหมู่บ้าน ดับทั้งหมู่บ้าน มีแค่ไฟถนนเท่านั้นที่ยังติดอยู่
วันนี้ไม่มีลมเลย
ตรงนั้นก็ ไม่น่าเห็น การรับสัญญาณเดินเพียงบ้านข้างๆครับ โอเค เดินแล้วนี้ มืดมืดมืดในกล้องมันมืดครับเราทำการเปิดไฟฉาย เปิดไฟฉายมาก็ยังบอกว่าไม่ค่อยเห็นอยู่ดี โอเค แล้วพ่อโอเค มืดมากครับผม ทั้งในกล้องทั้งที่ตาผมเห็นมันก็มืดนะครับ ตอนนั้นพระจันทร์นะครับ ฟูมูลหรือเปล่า ต้นเข็มในกล้องแทบไม่เห็นเลยครับ ถ้าเกิดผมไม่พูดอันนี้คืออาจจะคิดว่าจอคอมคุณผู้ชมดับครับ เพราะมันดำมาก ดำครับ